ตัวแม่น่ะว่าคุณบามันมี
อันนี้มันผสมหมดแล้วเนี่ยของเรามันใหญ่หรอ
มีในไทย มีไทย
ที่บ้านเลี้ยงหลายตัวไหม
วากิวติของหนูเหลือ10 ตัวเหลือ10ตัวแต่เป็นไอ้บา
เลี้ยงหลายตัวไหม
ไม่ใช่หัวนมมาเนี่ย
มันแดง
เป็นของเป็นจ้อน
เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าหนูอยากได้ชาโลเล่เนาะ
ไม่ชอบ
ฮะ
ยายไม่ชอบ
ทำไมอ่ะมันกินดีได้มันโตไว
มันกินดีมันโต
มัน
แต่มันดื้อ
โอ้ เออ
เอง
แต่บามันเราไม่ดื้อเด้
ไม่ดื้อนะแบบมันไม่
รู้ไหมเขาไม่ให้
ใช่ใช่ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ดื้อลูกขาพอ
อืมสวยเนาะ
มีอายุแล้วแบบ
เราเป็นคนชอบตรงนี้
งัวแม่นี่ไม่แพงดอกเท่าไหร่อ่ะ
เขาขับได้
อืมไม่แพงดอกแต่ <laughs> ไม่แพงดอกก็ให้หนูสิ
นี่ตัวนี้ นี่ซื้อรวมกับตัวนิดนี่ด้วยนะตัว30,000 30,000นะ
กับตัวเนี้ย
ครับก็ซื้อมาหมด 8ตัวเป็นคอกเขายกคอกมาไง
จ้า ตัวเล็กๆอีกสองสามตัวที่เป็นวัวตัวว่าเป็นวัวกับสองตัวนั่นแหละ
โอ้ โอ
แพง้นะถ้าพูดนี่แพง
อืม
แต่เราคิดว่าไม่แพงนะเนาะ
เออเออเออ โอ้
พ่อแม่ก็อาศัยได้ลูกไง
แมนแมนล่ะที่ว่าน่ะ
เอาลูกมา
เออถ้าหัวผูกมันบ่ได้อีกแล้วเนาะ
คันขายไม่ได้เท่าหัวผู้หรอก
ของ อะไร
โอ
หัวผู้แพงครับ
้
เอาว่าปู่มันนั่น
ว่าตัวนู้นเขามาให้150,000นะใหญ่
โอ้ อันนี้ใหญ่กับเจ้าเลยบ่หรือว่า
ไปซื้อมา
ซื้อมาคือกันครับ
60,000 กว่านะ
โอ
ซื้อมา 60,000นะครับตัวนี้
้
เขาร้อยแสนกว่าแล้ว
60,000 เขามาให้150,000
โอ้โห
ไหนน้ำหนักเด้อมันทับได้เหรอเด้อ
ได้ไงมันจะขายแล้วเนาะ
เออมันใหญ่มันใหญ่น้ำหนา
นะ
มันใหญ่มันงาม มันอ้วนดีท้องเราเนาะ มันเป็น ป๊อด
บอกมัน
2 ปี 3 ปีแล้วตอนนี้
เออ
ทีนี้เขากินเขาได้เขาจะไปเขาไม่ได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ไหมเขาจะไปประกวด
อืมอืม นอกมันก็ยางงามเลยอ่ะ
เพราะว่าขาเลี้ยวขาเป็นยังไงก็เขาชอบตรงนั้นเขาอยากไปประกวด
หัวใหญ่ใหญ่เนาะ
อาบน้ำอาบท่าแล้วมาเนี่ย
มันได้มันก็ขาดเลย
เออมันงามอ่ะ
ขาดเริ่มเต็ม
อืม ป๊อด
เขาเฮ็ด
หนัง
คนไม่เคยเลี้ยง
เขาเฮ็ดขอบค่าแต่เนี่ย
หนังน่ะอันนี้ของเราเด้อีหยังเกาะแนวอันไส้แท่งแล้วน่ะเออเออดีว่ะคนบ่อื่นเว้ย
เจอหมอเมื่อวานเนี่ยมาดูงัวให้ไปจับตัวเมียของเขาน่ะ
เออ
เขาคุมชนมาแล้ว
เนี่ย
ครับ
อ๋อมันกำลังหวงอะมั้นเป็น
โอ
โอ้จะตาย
แม่มันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์
ก็ผมไม่กล้าแล้ว
อืม มันตัวใหญ่เว้ย
พอไม่มาบ้านนี่เรียกกันผมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หลังบ้านนี่เรียกมาจนได้
อ๋อ
ถ้าไม่มาเนี่ยลงไปตามเลยเนี่ย
อ้วนตึ๊บ
อ้วนดี
อืม
โลกได้บ่ได้
เราก็อยู่แคบๆเนี่ยเนาะพูดถึงอ่ะ
บ่หน่อยตัวเรื่องของเขาว่าพ่วงมัน
เลี้ยง10ตัวเขามันเป็นลูกเป็นลูกดอกแม่มันบ่กี่ตัวดอก
14 ตัว 15 ตัว
ดีชาโลเล่อะ
ชาโลเล่มันกินยาดีครับ
แต่ว่าย้ายแล้วว่ามันดื้อ
โอ้ดื้อไหมคันได้วิ่งวิ่งอย่างคักเลยนะชาโลเล่เนี่ย
อ๋อ
มันไม่เหมือนบามันแล้วนะ
เออประมาณเขาคอยอยู่เด้
ครับผมเคยโดนแล้วเนี่ย นู่นตัวนู่น
จ้า
มันตอนนั้นมันมีตัวผู้ไง
เออเออ
มีชาโลเล่ตัวผู้ตัวหนึ่ง
เออเนี่ยตัวเนี่ย
ผมเพิ่งขายไปไง
เออบอกคำมา
โอ้พอเห็นนี่ หาตัวผู้มาเจอนี่วิ่งสากตายเลยล่ะ คันแหงแต่ตามแหงแต่วิ่งไงแหละ
อืมอืมอืม สะอ่อนพอพัน
คันบามันเนี่ยเราวิ่งลัดหน้ามันก็อยู่
โอ้แล้วเอาไปเลี้ยงใส่
นี่นะครับนี่
เออกินน้ำมันที่ร้านมาแล้วก็
มัน ครับแล้วก็ข้างหลัง
โอ้แล้วก็
ที่ยาวถึงข้างล่างนั่นแหละครับ
เออเออเออแล้วก็เอาเข้ามา
โอ้มันนึกอยากจะมามันก็มาครับ
เพราะว่าเขามีอาหารใส่นี่ไว้ แม่นบอก
พอมันขี้คาดมันผมเลี้ยงมันสบายใจ
อ๋อ
นึกอยากจะมาตอนไหนมันก็ได้มา
เออ
คือคันคนอื่นเลี้ยงเขาไม่ค่อยมันมาบ้านไง
อืม
งัวพวกนี้ตอนเที่ยงมันต้องมานอนร่มอยู่แล้ว
โอ้เสร็จแล้ว อยากได้เพราะว่าของเขาได้แล้วไอ้บะมันนะเนาะแต่ที่นี่อยากได้ชาโลเล่
ชาโลเล่ตัวนี้
เพราะว่า เนื้อมันกินหญ้าดีอ้วนดี
มันขายได้ขายเนื้อชาโลเล่
เออนั่นแหละแม่นแม่นแต่ว่า บ่ขายหรือตัวแม่
โอ้ขายว่ะ
<laughs>
ก็ซื้อมาไว้ผสมเองนี่แหละ
จ้า